ผู้หญิงที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีอารมณ์ไหมคะคุณหมอ
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะจะมี2แบบนะคะ แบบที่1ก็คือเป็นเบาหวานตั้งแต่เด็กนะคะ
ค่ะ
อันที่2ก็เป็นเบาหวานตอนโตแล้วนะคะ ก็เบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่จะอารมณ์ลดลงนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าชนิดไหนถ้าสามารถควบคุมน้ำตาลได้ดีน้องตัง
ค่ะ
ควบคุมน้ำตาลได้ใกล้เคียงกับ ปกติ นะคะ ดูแลตนเองได้ดีนะคะ อันนี้ก็จะมีอารมณ์ทางเพศ
อืม
ดี แต่ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าควบคุมเบาหวานไม่ดี โดยเฉพาะที่เป็นมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะคะตั้งแต่ยังไม่มีอารมณ์ทางเพศเลย
ค่ะ
นี่ก็อารมณ์ทางเพศมันจะลดลงนะคะ โดยเฉพาะคนคุมไม่ดี
อืม
โดยเฉพาะฝ่ายชายจะเห็นชัดเจนว่าจะเกิดอวัยวะเพศชายไม่แข็งตัวนะคะ
ค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเนื่องจากเบาหวานเป็นโรคของระบบประสาท มันก็จะมีการเหน็บชานะคะ
ค่ะ
แล้วคนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่ที่มาเป็นทีหลังนี่จะอ้วนด้วยนะคะ
อา
แล้วก็จะมีปัญหาเชื้อราในช่องคลอด มีปัญหาปัสสาวะอักเสบ สรุปว่าอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันจะลดลงนะคะ แต่ก็ทุกอย่างอย่างที่เราพูดเรื่องฝนตกไม่ทั่วฟ้า
ค่ะ
โอ้โหเป็นเบาหวาน
<chuckles> ค่ะ
แต่ยังมีอารมณ์ทางเพศคึกคักดี
อา
ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ตามทฤษฎีนั้นถ้าเบาหวานคุมไม่ดีก็อารมณ์ก็ลดนะคะ อันนี้ก็เป็นตามทฤษฎีค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร